ดีคนดู 12 คนด้วยนะครับ ยังไงมาก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ พิมพ์พูดคุยกันได้ฮะ กันเองนะ ช่องนี้ชิล
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
เหมือนเจอแต่ตัวเดิมๆนะ พวกถ้าแบบว่าแรง เพนเนี่ยเจอบ่อย ยูเอเนี่ยเจอบ่อย นะฮะ เอลสูเงี้ยเจอบ่อยมากเลย
ไปด้วยกัน
แม็ก ยากครับผมบอกเลย ผมเล่นเทลนี่คือถ้าผมเล่นเทลนะปวดหัวเลย
Flex those
แต่จะพยายามกันให้ดีที่สุดนะฮะ
rock pecs.
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
ยังไง ฝากดูบับฝานะครับ บับฝาไว้
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
โอเคครับ เดี๋ยวรีบไปดูให้ครับ
Someone throw me a rolling rock.
มีคนมาปวดนิดหน่อยครับ แล้วก็ยังไง โอเค ดึงไว้ฮะ โอเค
I'll grind you into dust.
An enemy has been defeated.
ไปเลยครับ ไปไกลๆเลยครับ
Been defeated.
ให้เทลผมได้วาร์ปครับ อ้าวเทล อ้าวเทล เทลเก็บเลือดด้วยวาร์ปด้วยเพื่อน ฮัลโหล ผมตามคิกซี่นะครับ
Careful, this is an active rock slide area.
โอเค ช่วยครับ รองเท้าครับ ช่วงนี้ต้องความวิ่งเท่านั้นครับ วิ่งแบบพี่ตูนนะ โอ้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ที่ว้ามา ที่แดดมาไม่ใช่อะไรครับ อยากได้เลเวลครับ โอ้ขอโทษเทลด้วยว่ะ มันอยู่ไม่ไหวจริง
Stop me!
เมื่อกี้คือเทลอาจจะต้องแบบรีบวาร์ปกลับไปเลยครับ แล้วไม่เก็บเลือดนะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ โอ้โห เขาโหมกระหน่ำกันเกิน
ถอย
ใจเย็นนะครับ กูเลนมันก็โหดนะ
Flex those
ยากแล้วฮะ
rock pecs.
ยังไง ยังไงสิ ยังไงสิ
ถอย
โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ ใจเย็นๆนะ เย็นๆแบบเย็นเลยนี่ไง เจอ last shot ไปดิ โรมมิ่ง last shot นกอ่ะ มันธรรมดา ไอ้หนุ่ม พี่อ่ะ ดีฟ็อกเส้นเอง จริงๆ ปกติผมชอบโทนี่นะครับ ที่เขาเลิกเล่นไปแล้วนะครับ
I'll grind you into dust.
skill ultimate พร้อมแล้ว
อัดไปครับ3ครับผม ยิงสวยนะ โอเค ขอโทษนะจ๊ะ เอาที่ผมครับ มีอะไรก็มาที่ผมได้ รับจบนะ รับจบ รับเจ็บ ไปไกลๆ สวยครับ เทลยิงตายนะครับ ยิงแตกหมดนะ โอ้เพนขย้ำนะครับ ผมอีก7วิดิ โอ้โห สวยนะ แลกกันบวกกันยับเกิน โอ้โห เพนหลบมาสวยนะครับ ใจเย็นนะ
เคลียร์คลิปก่อน
ช่วยเพนครับ ช่วยเพนนะ
Careful,
โอ้โห
this is an active rock slide area.
เล่น ดีจัดนะ อุ้ย ขอโทษครับ คือเขายิ่งต้องการเลือดอยู่นะ ผมเล่นผิดนะฮะ โอเค แล้วมันใกล้4นาทีนะครับ เหมือนเดิมนะ เล่นโรมมิ่งต้อง
Giant.
กอดนะ กอด carry ไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็พยายามหาเคลียร์แท็บครับ เราโดนดึงก่อนไม่เป็นไรครับ เอ้า แล้วผมเป็นอะไรของผมมาเนี้ย สตันผิดทางนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้วถอย super creep กำลังถูกส่งออกไป
แต่เย็นเพื่อน แล้วถ้าเจอคอมนี้คือของชิ้นแรกสร้อยเขียวแน่นอนครับ ไม่ต้องไปอีลาค่าอีลมเลยนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอเค ยังไง เรียบร้อยครับ แลกไป 1-1 นะ เคลียร์ creep ครับ เคลียร์ creep ครับ เคลียร์ creep ค่ะ เคลียร์ creep ค่ะ เคลียร์ creep ค่ะ เคลียร์อย่างเดียวค่ะ บังคับสู้ไป โอเค สวย โอ้โห ถอยครับ ถอยครับ
ถอย
โอ้โห เตรียมครับ ไปเลยครับ โดนยูเอะด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็ตูเลนอยู่ข้างหลังผมไม่เห็นนะเนี่ย โอเค ยูเอะตาย ตูเลนตายนะครับ เราได้ป้อมกลางสวยงามครับ แล้วก็ยังไง ยังไม่มี flicker นะ
ฟลิกเกอร์ ยังไม่พร้อม
อุ้ย โอ้โห เพนเรามันเอาเกิน ยังไงฮะ ไปดูนะ ช่วยดูนะ
This is an
ถอยจ้า
ถอย
ให้เขาเสียเวลากับเรานะครับ ถอยนะ ไม่มีล้างนะ โอเค แล้วก็ตูเลนครับ เอ้ยถอยก่อนถอยก่อน
ถอย
ไม่รู้แม่งมันเห็นเราเพราะอะไรมั่งแล้วเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค เมื่อกี้เพนนี้คือผมทิ้งไปแล้วนะครับผมเล่นกับ ข้างหน้าไปแล้วนะ โอ เค
Yes, I am the big green giant.
นิ่งๆครับแต่ว่าไม่ตายครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
กลับบ้านนะ
ถอย
พิกซี่ไหนก็โหดเกิน ได้สร้อยเขียวครับผมเดินเล่นครับหน่วยนาฏครับอย่างงี้ อย่าไปยิงคีปเคิร์ฟนะอ้าวแล้วผมไม่รีเลย
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
โอ้ช่วยเพนหรือเปล่าเรียบร้อยครับ มีล้างนะครับหมีล้างนะ
ถอย
ยังไงสิ
I'll grind you into dust.
ยังไงสิ เคลียร์คีปครับผม โอ้มีหน้า ช่วยครับ
Yes, I am the big green giant.
เอาครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้วถอย
ใจเย็นๆนะ อ๋อไงก็ต้องออกทอยครับ โอเคครับ
รวมตัว
หลบครับผม
โจมตี Abyssal Dragon
โอเคเราออกทอยนะเพราะว่าป่าเขาตูเลนนะ โอเค
Someone.
ไปเลยครับกองอย่างนั้นเพนฟาดยับครับ โอเค ให้เพนฟาดยับยับครับเพนเข้าไปถึง แล้วนะครับแล้วก็เตะอัด turnbuckle ครับ
เจ๋งแจ๋ว
แต่ว่าไม่ตายครับกอฟอไม่ตายครับเขาจะมาล็อกกอฟอหรือเปล่าครับ กดกลับบ้านนะนี่เป็นรูปดอกไม้ด้วยเอาดอกไม้ไปหนึ่งดอกครับผม
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ
มันจะล็อกหรือเปล่าครับแม็กไม่ล็อกนะครับ ไม่ล็อกแลกล็อกล็อกนะครับ นี่ไง ช่องนี้เขาโรมมิ่งเข้มจริงๆนะแน่ชมตัวเองด้วยหนึ่งนะครับ
Flex those rock pecs.
แล้วก็ยังไงดีแล้วก็ช่องนี้เขาดูดตังป่าด้วยนะ ขอบอกเลยนะบางทีเขาก็ last shot ป่ามึนๆนะ
การปฏิเสธถูกลบล้าง
ยังไงไม่เอาเพื่อนไม่เอา
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอา
I'll grind you into
ถอย
ไม่ดีไม่ดีนะ
dust.
โอ้แล้วเพนแล้วเทลมันอยู่ตรงนั้นด้วยดิเพื่อน
ฝากดูแลป้อมด้วย ถอย
เตะออกไปก่อนครับ นับถือจิตใจคุณเพนนะฮะ อุตส่าห์ได้นะ ปึ้งไปเลยฮะ เรียบร้อยครับ แล้วก็บังคับสู้อย่างงี้ก็ปลด อุ้ย เทลตายเลยนะ โดนมีหน้าบังคับสู้อ่ะ เทล
เลนมังกร
ยืนใจเย็นๆเพื่อน
ระวังเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตรงนี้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 ได้
ฝากดู buff แดงศัตรูที
Careful, this is an active rock slide area.
ยังไงฮะ โอเค ปล่อยดวงวิญญาณไปเลยครับผม กดหน้าบ้านนะ แล้วก็คีปจะเข้าฮะ โอ้โห
Someone throw me a lollipop.
โอ้ยเฮ้ย โอ้โห พลาดแล้วนะผมอะ ตายมั่วนะครับ อันนี้คือช็อตมั่วนะ อย่าไปจำนะฮะ ช็อตมั่วเลยนะครับ เอาละ เพนโดนล็อกแล้วแหละผมว่า ใครโดนล็อกเพนนะ โอเค ใจเย็นๆนะ ได้ โอเค ยิงป้อมไปครับ โอเค สวยนะ
Yes, I am the big green giant.
ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ยังไงสิ ยังไงสิ โอเค สวยงามครับผม เราก็เกาะติดแครี่ไว้นะ
I'll grind you into dust.
แล้ว ขอออกไอชิวออฟลอสสักอันแล้วกันนะครับ
Rampage!
ตรงกลางอยากเล่นครับ เราก็
Holy Dragon has been defeated.
โอ้ถอยครับ
ถอย
แล้วก็สตันเทลไว้นะ โอเค สตันเบรกเขาเรียกว่าเบรก แล้วก็ตบกลับหลังครับ ไง อย่างตึง อย่างตึง แม็กมันใจร้อนนะครับ โอเค นี่ก็ที่เหลือก็สบายแล้วนะ เอ้ย โอ้โห ไม่ทันครับผม โทษด้วยครับคุณเพนนะ โอ้โห อย่างตึงอาจารย์ เกามาดีครับเลยนะ ไม่รู้จะเอาเกมไหนลงนะ มันชนะทุกเกมเลย ไอ้นะ โอเคฮะ ลำบากนะเล่นชนะบ่อยอ่ะ ก็อยากแพ้บ้างอ่ะบางทีนะ51 ดาวนะครับเหรียญทอง support ไปอีก เล่นอะไรก็ support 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 เหรียญใช่ไหม ผมว่าผมต้อง turn ตัวเองเป็น main roaming แล้วนะ โอเคมีอะไรก็คอมเมนต์ดูด่าว่ากันได้นะครับ เหรียญทอง assist เยอะ นะครับเพนนี่ไงตัวแบกตัวแบก
รู้สึกไหมว่าวิญญาณของเจ้ากำลังสั่นสะท้าน
คุณโพไซดอนนี้ turn มาเป็นตัวแบกฮะอ๋อฟีฟ่าเด็กออทิสติกนะโอเค แล้วก็มี ผู้ข้างไข่ในหัวฟ้านะฮะอ๋อคุณไตเติ้ลนะ ที่บอกว่าเล่นไม่ได้ใช่ไหม51 ดาว